ไปจะเอาไปย่าง โอ้โหมีไข่พร้อมอ่ะ
ตลาดหน้าโรงงานสับปะรดพี่น้องเห็นโรงงานสับปะรดป่ะพี่น้อง โรงงาน โรงงานสับปะรด นิคมพัฒนาทางหน้าผมนี่คือไปทางอำเภอนิคมพัฒนาครับทางนี้ไปกมสิบสามครับซอยสิบสามครับพี่น้อง วันนี้ข้ามารอตลาดนิคมพัฒนาพี่น้อง ตลาดตรงขามโรงงานสับปะรดนิคมพัฒนาระยองพี่น้องไปกันเลย
นะครับนะหลายๆท่านนะครับนะชวนคุณแม่มา เดินเล่นตลาดด้วย นะครับนะอยากจะกินอะไรนะครับนะคุณยายคุณป้านะครับนะหรือคุณพี่ นะครับนะคุณสุภาพสตรีทุกทุกท่านนะ นะวันนี้ต้องยกให้เป็นคุณงามความดีนะครับ เป็นวันที่ยิ่งใหญ่นะเพราะแม่ยิ่งใหญ่กว่าพ่อ อาทำไมถึงพูดอย่างนั้น ก็เห็นพ่อกลัวแม่
เท่าไหร่
ก็เห็นพ่อกลัวแม่
ทำไมไอโฟนเหรอ
แม่ต้องใหญ่กว่าพ่อ
มันมีฮาร์ดดิสก์ไหมเนี่ย มีคนมีฮาร์ดดิสก์อยู่ไหม มีฮาร์ดดิสก์อยู่ในนี้ไหม ฮาร์ดดิสก์มีไหม เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่
วันนั้นมันขายยกชุดอะมันขายห้าร้อยกล้องด้วยอะไรด้วย
กล้องอยู่ไหนอะ
นั่นน่ะกล้องนั่นน่ะกล้องวงจรนั่นน่ะ
นี่เหรอ เพลงแม่ได้ไหม ลิขสิทธิ์ไปเลยแม่แม่
โอ้ยต้องมาเดือดร้อนของฉัน
มีความรู้สึกเหมือนกับว่านะไปไป ไปงานวันแม่ที่โรงเรียน ได้ยินเสียงเพลงพวกนี้ นะเพลงอิงอุ่นเพลงค่าน้ำนมการรัก เทิดทูนแม่แบบเด็กๆถ้าหากว่ามาเป็นแม่ของวัยรุ่นใหม่ ใช่
หมกปลาดุก เอากั้นจอกไปกินไหม
หืม
กั้นจอก
กินกับอะไร แล้วทำไมหมึกไอ้ดำอยู่นี่ใหญ่พอ ไปซื้ออยู่นู่นตัวไม่ใหญ่อะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทใหญ่มาก
ปลานิลหรือว่าคางดำ ปลานิลคางดำ พ่อเป็ดพ่อ เป็ดตัวละร้อยเก้าสิบ โอ้ยโอ้ยเฮ็ดคืองามเลยว่ะ ดอกอ่อนๆจะแกง อยู่บอกเลยโอ้ยสิซื้อแตงมาใหม่
ห้าได้เลยแม่
โลละร้อยสามสิบพ่อ
ว่า ลูกนี่พันห้าได้เลย
ไม่ถึงหกร้อยเต็มที่ ก็มีมะขามป้อม
เออ
อะไรลูกละห้าบาท
ไม่รู้ ไม่เคยกิน
สับปะรด เพาะผักน้ำสิบบาท นี่ผักป่าก็มีผักป่าเยอะ
เดี๋ยวนี้ราคาสูง
ป่าเยอะมาก
ภาษีลูกไหม
เพราะหน่อไม้ไม่ปอกก็ นี่หน่อไม้ไม่ปอก
ปลาอะไรเลย
ปลาเก๋า
อันนี้โลใหญ่มาก
โอ้ยคนนี้ปลาเก๋าใหญ่
มันไม่สด มันสด
ปลาน้ำโขง
อันนี้โลร้อยสามสิบบาท
ไม่เอามาซอยอ่ะ
สวยสวยครับ
เป็นตาไปอย่าง พ่อ พ่อมีใครพ่อมา ไข่ครับไข่ปลาสร้อยไข่ ไข่พ่อ เรากูก็เห็นเอาไปไอ้ปิ้งดีเห็น ห้าสิบบาทครับเนี่ยครับ เอาไปปิ้ง
เอาไปต้องเอาไปเอาไปปนให้ ห้าสิบบาทเลย
กี่บาท
ตุกเล็ก
กูสิกินได้ยังอ่ะ เจอแล้วพ่อมาที่เดิมเป๊ะๆ
อะไร
นี่
ที่ลืมไหม
เอาก็ร้านนี้เอาวันนี้ไม่มี วันนี้แกไม่อยู่
นี่เลย
เอาเราจะมาซื้อหนูไม่ใช่เหรอ รถมาซื้ออะไรเนี่ย
ไม่มีหนูอ่ะ อันนี้เก่งเหรอ เขาทำอะไรแม่เก่งเนี่ย ช้าอยากได้หนูอ่ะ ไปลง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 ดูก่อน
จะมาได้กินซ้ำ วางแผนผิดเลยเป้าหมายเธอผิด
ช่วยอยากกินของหวานวะ พี่อ้อย น้ำไม่อันนี้หลายแห้ง น้ำไม่ที่ต้มข้าวเปลือกอะไรแห้ง ต้มมากินนะเจ้า บ่มี เขาบอกว่าอาทิตย์หน้า โอ้ยโอ้ย โอ้ย เป็นตะกัดเหรอวะ เป็นตะกัดแห้งเลยวะ สิกวบกวบดีเว้ย
สีสันมันดีแห้งเลยแม่
แล้วก็ซื้อปลาทูแม่นบอก ตกลงสิเอายังเนี่ย หนู มันไม่มีหนู ฮะ เอาอะไรอันอย่างอื่นไปก่อน